อ้านี่หนึ่งร้อยไปแล้วนี่
บนสูง
ลุงบนนะ
จิบไปจิบไป
ลุงบนบนบน
เฮ้ย
เออบน
ข่อยตื่นแห้งผู้ดาว ไอ้ อ้านี่ หนึ่งร้อยไปแล้วนี่ เป็นไง
สามเดียวโอกาสสามเดียว เห็นป่ะเจ้า
โอเคให้โอกาสสามครั้งนะคะ เฮ้ย
เอาไปเอาไป
มันมันสีขาวเสีย เกิดแล้วมันดับขึ้นมา สั่นไม่ขึ้นมา ไม่ต้องทำ นี่เลย
เออแตกไปแล้วหนึ่งลูกครับเออเก่งเก่งเก่ง เก่งครับเก่งเก่ง
ตายแล้วมันอ่อยมาลงผมนี่มันมาเราเก็บของ
เย่แตกอย่าง ว่าไงดาวดาวกล้าจิ้มไหม ดาวดาว
ลุงมามามาลุงบน บน ลุงบน
สูง
บนลุงบน
สูง บนสิวบน
บนสูงไหมบนโอ้ย
บน ลูกไปได้เป็น
ลูกใครก็ไล่ตื้อลูกดอกเจ้า
โอ้ยเก่งแล้ว สองคนไหม
เอาเก็บ ลุงบน บนลุงลุงไม่โป่งไหมลุงบนโป่งไหม เอาโป่งเอานั่ง
เออ
โยนโยน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
จิ้มดาวจิ้ม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปหาเลย
มาเก็บเอา เก็บเอา
อย่าไปอย่ามั่วกันอย่ามั่วกันเอาลูกพี่อย่าไปจิ้มเลย
เลิกกันตรงนี้
ลุง
เออตลาดมันยืน
ลุง วัดเถื่อน
ลุงบน
ลุงบน
ใครรุ่นก็ลูกใครได้เนี่ยใครยังมันแตก
เอ้ย เอ้ยลุงเอ้ย
ลุงเก็บลุงบนบน
ลุง เอาไว้มันเนี่ยไม่พูดละ
ลุงเก็บ
พอพ่อและแม่เด้งออกล่ะ
ลุงบน
ลุง
เด้งออก
จิ้มมาจิ้มมาเดิน
เอ็ดลุง
บนบนบนเนี่ย
ลุงนี่
บน เออโอ้ย
แม่
เออ
เลิก
เออ
ยื่น
ลุง
พ่อ
โอ้ย
เก็บ
เออ
ลุง
เจ็บ
ลุงบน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 
บนบน
แตกกันดาวแตกกันดาว
ลุงบนแม่
เออเออเจ็บไปเออเออ
จิ้มอยู่แต่ว่าจิ้มบ่ถึก
บ่แม่นลูก
ลุงหลวงบน
จับมือลูกให้ไปแหม
บน
กัน
บนลุง
ลุงบนนะ
เจ็บไปเจ็บไป
ลุงบนบนบน
เฮ้ย
เออบน
ข่อยตื่นแห้งผู้ดาวเด้อข่อยสิบอก
เจ็บไปเจ็บ
ลุงมา มามาเออลุงบนลุง
ไปเลย
นี่นี่นี่
เจ็บไปเจ็บไป
นี่เอานี่มา
บน
เออลุงบน
เอาไหมเอาไหม
ป้าหลุยรับไปเลยหกร้อยคะแนนค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
ลุงเออลุงมา ลุงนี่
ไหนเอาเอาเอาแตกแล้วลูกนึงเอา
นั่งลุงนี่
จิ้มไปจิ้ม โยนไปยังหนึ่ง
มันจะโยนนะโยนไป
ไม่ใช่จิ้มข้างบนจิ้มข้างล่าง
ลุงบอล
อย่าม้วนอย่าม้วนให้ถุงนี่
เยี่ยมดาวเออเออ
ลุงบอลลูกเฮ้ยเองวนวนเจ็ดเลยวน
เฮ้ยก็ลูก
อย่าม้วนอย่าม้วนเฮ้ย ลุงเฮ้ยดึงวน
เลิกเลิกเลิกมาขึ้นหรอก จะกวนเพื่อนเลิก
วน
เออเออเอามือเอาไหนตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวนไปวนเด้ง
ไป
มาอยู่ตัวนี้มาอยู่
นี่มาบน
กูอยู่
มันรวมแห้งหมด
เอานั่นเล็กถึงไงพี่
เดี๋ยวมา
นั่นไปดึงยังไง
เอออ่ะเออ เอา มันเนี่ยมา
เออเดี๋ยวจิ้มวันนี้
มา มาจิ้ม
จิ้มมาเลยมาพี่จิ้ม
เฮ้ย
มาพี่จิ้มให้จิ้มมาพี่
ยิ้มแรงดาวไปไง
นี่มาพี่
เออ
บนเออเออ
เอาเดี๋ยวลูกดึงงานกันเอา
ลุงลุงลุงไป
เริ่มไปจังลูก
เฮ้ย เอาเฮ้ยมาบนแทงเอา
เริ่มนิ่งเลยค่ะน้องดาวเริ่มหายกลัวแล้ว
เอ้ย
เริ่มไปจังลูกกันแล้ว
โอ้ย
เจอคนไทยเหรอ
น้องดาวเราหายกลัวลูกโป่งแล้วนะคะเริ่มจะนิ่งแล้วเริ่มจะไม่กลัวแล้ว
อืม
มัน
เริ่มไปหัว
มันมาลงลงมาถึง มันลงมาถึงไม่ดี ลุงมาลอย
ก็คือสูงค่ะ
จากพี่อุศนีสองร้อยจดให้หน่อย
เอ้ย
ไม่เดี๋ยวให้ลูกบอลมาก่อน
อ้าว เอื้อเอื้อเกียบแล้วแต่ยินว่าอัดฉีดมาบืย ฮัลโหลค่ะ ค่ะ
อันอย่างสิ
อ๋ออ๋อไม่รับหรอกค่ะ ค่ะค่ะค่ะกสิกรสตึก มันโทรมาเรื่องสินเชื่อเอาเพื่อใส่กับกุ้งเงินเอาก็จะไปเอาสิบสองร้อยปัวข่อยเอา เอา
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
เขาบอก โอ้
เขาบอกว่าให้ตั้งไว้คือมือนั่นแหมมาตั้งอันพวกยางมันมาลอย
มัดมัดเลยมัดจองดีเด่น
เอาปอฟางมัดสองข้างจ้องวะสัน
แต่กันมาเสี้ยนดิเนาะ
โอ้เซียนปราบเซียนโหปราบเซียน
ปากเลี่ยน
เออ
สาวเรื่องที่ไหนน้ำขาวเบอร์มันนี่ปากเลี่ยน เมื่อนั้นเขามาตั้งไว้มันหลอดเขาแบบ อันนี้ด้วย
เล่นเล่นดี
แล้วก็ ตัว
น้อยเดียว
ใช่หัวใจโอ้ยนี่ละ
เอาพอพอแล้วพอพอไปที่บ้านเอง
พญานาคบ่แหลมพญานาคบ่แหลม
ออกออกเอา
ถือว่าเข้านะลูกชายให้สองร้อยพี่บัวเรียนขอบคุณค่ะ เบิ่งลูกชายพี่บัวเรียนสิชุดบาทเด้อแม่ไพ่ออกเจ้ามันใจปะใด เออ
ขอสามลูกถ้าเมียจิตให้อีกห้าลูก
จากพี่ศศิพิมลอีกหนึ่งร้อยค่ะ
พอแล้ว กินน้ำเนื้อไอ เห็นเสียงกล้อง
เสียงกล้องอยู่เลย
ขอตำเครื่องปกผิดเป็นเปลือกเนี่ย ตำไปยังเนี่ยตำใส่ประเดี๋ยวต้องตำสมแม่นบอก
มาดเด้อเอามาดมาด
ปานสีปานแล้วก็ตำ
เอาเขาบ่เขาแม่บ่ว่าแต่ทาน่ะให้มันสวยๆเขาเขาบ่เขาแม่บ่ว่าขอท่าสวยๆ
บ่ได้ใส่ยังใส่บ่ได้ใส่ผัก
ยิง ห้า
เอ้ยน้อยเดียว
อืมมาเข้าหัวกันที
เอา
คือบ่นอลูกชายผู้ขา พอเจิงรับสร้างให้นางแน่
เอาโชว์ก่อนเร็วโชว์ท่าก่อนเร็วนั่งลงจับ
ไปอยู่นี่
โชว์ท่าก่อนสวยๆรอ
มันก็สมองก็ได้แต่ของเห็นเป็น
action ก่อนเร็วเอากล้องมาทางนี้บนยืน
แน่
เอาขึ้นเร็ว แอค action ก่อนเร็ว เอาก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับสวยๆก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับ
อ่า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 
เอ อ
ก็มาดิครับจะกลัวลูกโป่งไหมครับ
ไม่รู้ มา
ก็มาดิครับจะกลัวลูกโป่งไหมครับ
ขึ้นมา เอาลุกขึ้นมาเอาเร็ว มาลุกขึ้นมา อ่ะ อ่ะลงอ่ะวิ่งไปน้องสับโชว์กัน อ่ะ
เราอยากเจ้าเงินเนาะ
อ่ะ
มีนอนด้วยเพื่อนเราก็เลยไปแล้ว
อ้าวเขามีอุปกรณ์รุ่นพิเศษของเขาครับ เอาครับ
นี่เจ้าก็บอกให้ลูกเจ้าปลาก่อนเจ้าไม่เอาเปรียบลูกอย่างนี้
เขาเปรียบ
เอ้ย
เฮ้ย
แตกไปแล้วหนึ่งลูก เขาว่ากล้าจิ้ม
ลุงไปเอาไป
มาค่ะอัดฉีดมาได้นะคะ
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย
อัดฉีดคะแนนมาเอ่ย
ลุงไปจิ้มเลยเยี่ยม เก่งเอามานะ
ลูกไหมก็แม่
เอามานะบน
เขาเป็นแผลเรื่องอะไรเนี่ย
เอาไปเร็วลุงเดี๋ยว
เอาดีๆลูกดีๆดีๆ
ไปไปไปนะ
คะแนนอัดฉีดยังไม่ได้สักคะแนนสู้ๆลูกสู้ๆ
จิ้ม
เยี่ยม
นึก
ลุง ลุง
นึกยังไงไง
ลุงเฮ้ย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 
โอ้ยเขียนที่หัวอยู่กับเขียน
เจ็บไปไหนเจ็บที่หัวรอเด้อดาว
อ่าแตกสองลูกแล้ว
เจ็บหัวรอเด้อดาว
สามลูกแล้ว
แม่นจิ้มเอา
เยี่ยมเฮ้ยลุง เยี่ยม ไปไปเยี่ยมเยี่ยมไปลุงไป
คุณคนเดิมทั้งหมด
เออ ได้ละเข้าบ้านสี่
ลุงเยี่ยมไป
เฮ้ยแม่เลยหนึ่งสอง
เยี่ยมไป
ป้าวิไลดอนเมืองให้น้องดาวสองร้อยพร้อมด้วยกล้วยสี่หวี
แม่
ลุง มาทีมาทีมาทีสวย ไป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  เออเออเอ็กเออสวย
เดินมาเลยครับเดินเข้ามาเลยครับ
นักเรียนมาเรียนกี่เชือกเหรอคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองเชือกค่ะ
เอามาเร็ว เร็วเร็วพ่อใจลงมาเร็ว
เอาแล้วแตกสามแล้วเอา อ่าแตกลูกที่สี่แล้ว โอ้เริ่ม เริ่มนิ่งแล้วค่ะเริ่มนิ่งเริ่มไม่กลัวแล้วแตกลูกที่สี่แล้วค่ะ แตกลูกที่ห้าแล้วค่ะแตกลูกที่ห้า โอ้ยเป้ได้ไหมเนี่ยพ่อหนอม
เอาไปหมดเลย เดี๋ยวพ่อจะได้ฝึกวันลูกให้คุณหนึ่งมือหนึ่ง หนึ่งมือหนึ่ง
ลูกสุดท้ายค่ะลูกที่หก หยอดตะกร้าหยอดกระปุกให้น้องดาวได้นะคะน่าเย้ลูกก่อยเศร้ายาลูกโป่งแล้วเย้ผมทำได้แล้วครับดีใจไหม
ดีใจครับเอาดีใจแล้วหนึ่งเอาเนี่ยเอาหนึ่งเอาเลยบนมองอะไรมองรถอะไร
ป้าอีทให้สามร้อยป้าวิไลสาเซิงเซาสามร้อยพี่ตั้มภูเก็ตหนึ่งพันจ้า
บอกว่าดีใจหนึ่ง หนึ่งสองสามแล้วเอฟซีจะมาแล้ว หนึ่งมอง
โอ้โห
หนึ่งหนึ่งสองเฮ้ย หนึ่งสองสามเฮ้ยหนึ่งสองสาม
ผมทำได้แล้วครับผมทำได้แล้วครับโอ้โหโอ้โหเย้ เย้ ผมทำได้
เฮ้ย หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง
คุณมาเราออก
เฮ้ยเฮ้ย
ฟัง
เฮ้ย หนึ่งเฮ้ย
ใส่ ออกฟัง
โอ้ย เอามันไม่รู้มันไม่มันไม่มัน
เอาแม่นแม่นเอาไม่เอาไม่ เดี๋ยวแรงอัดฉีดก็มาลูกเดี๋ยวแรงอัดฉีดก็มา
เยอะเยอะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้ยโดงกระโดงโพด
โอ้ย
มันความคัน
เอาไปเอาไป
สวัสดีค่ะคุณพี่บุญล้อม
เอา เฮ้ย เอาเอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปฏิหารย์ปฏิหารย์มีจริงเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ พอเช็คพอเช็คพอเช็ค
ปฏิหารย์ไม่มีจริงเลย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
พอเช็คปากบอกเก็บถึงลูกหลง
เอาเอา เอา เอา เอาก็ต้องนิ่งเลยเอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ออกฟัง
เฮ้ย
จ้าอี
เฮ้ย
จ้าอี
อ้า ย หนึ่งสองสาม
เอาเข่าแล้ว
พี่หยังเพิ่นโอนมาแล้วเด้อ
เตะเข่าเร็ว
พี่พัชราภรณ์
ไอ้เจ๊ว่ายังพี่
ใช่อี
ด่านขาครับบัว
โอนแล้วเด้อนี่
ไอ้เจ๊ว่ายังพี่
โอ้โห
เตะไปหาไปในเติม
โอ้ยมารุ่นนี้บัว
แม่มึงแล้วว่าจะออกมาไล่ผาง
เอาเจ๊ไหมมือก็หมันกัน เดี๋ยวมาเอาเอาเลยให้พี่กล้วยเร็วเอากล้วยกล้วยกล้วย เอาเอา
งานจากสุรินทร์มาถึงกรุงเทพ <laughs> พี่ต้นมันว่า
เร็วไหม เร็วไหม เอา
เอ้า
เอาเฮ้ย
บ่ตรง
เฮ้ย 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 เฮ้ย